ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยได้ส่งตัวแทนเนี่ยนำเอกสารหลักฐานเข้าร้องกับ DSI เพื่อตรวจสอบกระทิงขนณรงค์นะฮะว่าเป็นแม่ข่ายหรือเปล่าอ้างว่าเป็นคนสนิทของผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมพยายามล็อบบี้ผู้เสียหายโดยคุณปิยณัฐนะฮะเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคมเนี่ยเขาได้นำเอกสารหลักฐานแล้วก็เข้าร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ตรวจสอบกระทิงคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะวันนี้
อืม
Forex สามกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ค่ะ
อืม
โดยเมื่อวานนี้กระทิงเขาไปออกสัมภาษณ์รายการของคุณหนุ่มกรรชัย
ค่ะ
ครับ
โหนกระแสก็มีกระแสสังคมเกี่ยวกับมีดาราหลายคนที่เข้าไปเกี่ยวกับพัวพันในคดีนี้ซึ่งกระทิงเนี่ยเมื่อวานออกรายการโหนกระแสว่าที่ร้อยตรีธนกิจเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาเปิดเผยว่าคดีนี้ยังไม่ได้มีใครตรวจสอบเนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหาย
อืม
คือหรือยังไม่มีดาวรายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นความผิดตามพรกการกู้ยืมเงิน
อืม ค่ะ
อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนอยู่แล้ว